ช่วงเคลียร์ สามจี กับพี่มาร์ช สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
แหม
คำถามนี้ไม่รู้ว่าเป็นโอเปอเรเตอร์ตั้งมาหรือเปล่า คุณวรพจน์ถามว่า ผู้ประกอบการถ้าจะประมูลคลื่นใหม่ เก้าร้อย พันแปดร้อย เนี่ย จะต้องไปตั้งบริษัทใหม่ เหมือนตอนประมูลคลื่น สองพันหนึ่ง หรือเปล่าครับ โอ้ถามดีมากเลย คุณวรพจน์เตรียมตั้งบริษัทแน่เลยตอนนี้นะฮะ อ่าเชิญเลยครับ
ค่ะ
เชิญครับ
คือ
ต้องตั้งไหมฮะ
หลักการก็คือ ต้องมีการเขียนหลักเกณฑ์ก่อนว่า
ครับ
ในโอเปอเรเตอร์รายหนึ่งนั้นจะมีคลื่นความถี่ได้สูงสุดกี่แบกี่เมกะเฮิรตซ์ bandwidth
ฮะ ครับผม
ถ้าสมมุติหลักเกณฑ์บอกว่า ห้ามโอเปอเรเตอร์หนึ่งรายมี bandwidth เกิน แปดสิบ เมกะเฮิรตซ์สมมุติสมมุติถ้าเกินปั๊บประมูลไม่ได้ละ
อืม ฮะ
บน mobile นะ
ครับ
อ่านี้เขาก็ต้องไปดูไปตรวจสอบดูว่าเขาเนี่ยมี bandwidth มากเกินไปแล้วที่จะครองตลาด ไปไป dominate ตลาดหรือไปทำให้ตลาดเนี่ยเป็นของเขาทั้งหมดไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นกสทช.ก็ต้องมากำหนดตัวนี้ก่อน
อ่า ฮะ
ว่า bandwidth ขั้นสูงสุดที่แต่ละรายนั้นจะมีได้เท่าไหร่ แล้วให้เขาไปดู
อืม
พอเขาไปดูเสร็จปั๊บเขาบอกเฮ้ยเขาเขามีไม่ถึงเพราะฉะนั้นเขาประมูลได้เขาถึงเข้ามาประมูลได้ บริษัทนั้น
อ๋อ ครับ
เดิมก็สามารถเข้ามาประมูลได้
อ๋อซึ่งอันนี้ก็เรากำลังคิดอยู่ว่าจะจะได้คนละเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
อ่า อันนี้ ใช่อันนี้อยู่ที่หลักเกณฑ์ในการเขียน ซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่
โอ้โหกว่าจะถึงวันนั้นนี่อย่างพี่มาร์ทอย่างดรเจษฎาเนี่ยก็คงต้องคิดทุกวัน
คิดทุกวัน
ปกติคิดกติกาพวกนี้นั่งคิดตลอดเลยไหมฮะเวลากินข้าวลงลิฟต์อาบน้ำอะไรคิดตลอดเลยไหมฮะ
เอาตัวงั้นคงบ้าไปแล้ว
<laughs> แต่ว่าเวลาไปทำงาน
<laughs> ก็หาขอเวลาพักนิดนึงอ่า
เวลาไปทำที่สำนักงานนี่คือต้องไปนั่งตกลงกัน
คือคือเราไม่ใช่เราเนี่ยอาจจะคิดด้วย
ฮะ
ด้วยความเหตุผลทางด้านเทคนิค
ครับ
แต่ทางด้านกฎหมายเขาก็ต้องมีมุมของเขาทางด้าน
อ่
อืม
เศรษฐศาสตร์ก็ต้องมีมุมของเขา
า
ใช
เพราะฉะนั้นเรา
่
อ๋อ
ถึงทำงานเป็นคณะกรรมการ
ค่ะ
แต่เราจะไม่มาหัวกันกับคณะกรรมการกันเองสี่ห้าคน
อ๋อ เป็นไปไม่ได้
อืม
เราจะต้องตั้งผู้ที่ปรึกษา
อ่า
ฮะ
ต้องตั้งทั้งทางเทคนิคทางเศรษฐศาสตร์กฎหมายมาร่วมกันคิดก่อน
อ่า
แล้วเสนอทางเลือกมาให้กรรมการเลือก
อ๋
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะโปร่งใสแล้วมันจะมีวิธีการที่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาคิดกันวันเดียวได้
อ อ๋อ
มันมีกระบวนการขั้นตอนและมีเหตุผลทางวิชาการด้วย
อื
อ๋อนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมทุกอย่างต้องใช้เวลาคือ
ม
ใช่
ต้องมีเวลาคบคิดกันให้ดีที่สุดจริงๆอ่า
อย่างนั้นตอบน้องก่อนว่า บริษัทเดิมได้แต่ก็มีเงื่อนไขว่ามีต้องมี
ต้องไม่เกิน
bandwidth cap ไม่เกินเท่าไหร่ที่จะตัวเองจะเก็บเอาไว้ได้มิฉะนั้นแล้วพี่มีเงินพี่กว้านซื้อหมด
อ่า อ่า
งั้นพี่ก็เป็นรายเดียวที่ได้ความถี่อันนี้ทำให้ตลาดไม่มีการแข่งขัน
อ่
อืม
เพราะฉะนั้นเองจะต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนขั้น
า
นี่
สูงสุดไว้
นี่
ครับอันนี้ก็ต้องอยู่ที่บริษัทไหนด้วย
ครับผมโอ้ขอบคุณครับเอาละครับมีคำถามครับคำถามได้น่าได้คำถามสุดท้ายใช่ไหมฮะอ่าเชิญเลยครับคำถามสุดท้าย